สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับ เทคนิคนะครับ การเอาของออกจากขวดนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราจะเอาออกยังไงนะครับ ถ้าเขาอ่ะอยู่อย่างนี้นะครับ ยังไงก็ไม่ออกนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ เราจะใช้ถุงนะครับ นะครับ เอาถุงใส่ลงไปในขวดเลยนะครับ ครับได้แบบนี้ครับ แล้วก็ ทำการนะครับ เป่านะครับ เป่าลมเข้าไปในถุงนะครับ เพื่อที่จะให้ถุงเราพองนะครับ นี่นะครับ ขณะที่เราจะเป่านะครับ เราก็จะเอาของที่อยู่ในขวดนะครับ เอาไว้ข้างๆถุงกับขวดแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการดึงออกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับการเอาสิ่งของนะครับ ที่อยู่ในขวดออกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ